ในคลิปนี้นะครับผมแรงโน้มถ่วงนะครับจะทำการเปลี่ยนไปทุกๆ30วินาทีนะครับอย่างเช่นแบบว่าเราเดินอยู่เราก็จะลอยขึ้นนะครับผมและบล็อกอื่นๆก็จะลอยขึ้นด้วยนะครับผมทุกๆ30วินาทีนะครับเอาล่ะจะเป็นไงเลยไปดูกันเลยนะครับผมแล้วก็คลิปนี้ต้นฉบับจากดรีมนะครับผมนะไม่ค่อยได้บอกผมก๊อปนะครับไม่ผมซื้อมาเพราะผมรวยมากเลยครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูเลยเป็นไงอย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับในคลิปนี้กดไลค์ครับ
อะไร
รู้ไหมว่าเราอยู่กันในไหนพี่
เราอยู่ในโลกสี่เหลี่ยม
เราอยู่โลกสี่เหลี่ยมนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับนะมายคราฟในวันนี้นะครับผมมันจะแปลกไปนะทุกคนนะคือเราไปที่ต้องหาเพชรให้เจอนะครับจากโลกนี้แต่ว่าในทุก30
วันนี้เรามาอยู่กับใน Roblox
ใช่
วิถึง180วินะครับผมมันจะทำการให้เราเปลี่ยนแรงโน้มถ่วงนะครับคือว่าเราจะบินขึ้น
ใช่ครับผม
ว้าว
ไปนะครับผมนอกจากเราบินก็คือพวกสัตว์ต่างๆก็จะบินด้วย
ใช
แล้วบล็อกที่ร่วงหล่นได้เช่น
่
anvil gravel แล้วก็ ทราย
ทราย
นะครับผมมันก็จะบินได้เช่นกันนะทุกคน
ว้าว
โอ้อย่างนี้นี่เองไม่บอกไม่รู้เลยเนี่ย
นั่นแหละครับแล้วภารกิจของเราคือโอ้ยพี่ลอยแล้วพี่เอ้ยลอยแล้วพี่เอ้ย
ลอยแล้วเย่เย่ลอยแล้วผมรอดผมรอด
กูไม่รอดไง
ไม่กลัวไม่กลัวเราอยู่ใต้ต้นไม้
ใต้
เอ้าเฮ้ย
ผมใต้ต้นไม้
ตายแล้ว
ลาก่อนน้ำลง
ตายแล้ว
บ๊ายบาย
เร็ว
ตายแล
บ๊ายบาย
้ วเฮ้ยพี่ผมจะต้องรอดให้ได้พี่เอ้ย
ขอให้คุณโชคดี
นะ
เออโชคดีทุกคน
สาม สอง
เฮ้ยมาคุณผมไม่ตกง่ายๆหรอกนะเรื่องแค่นี้ปะโถเอ้ยพี่แฟม
หนึ่ง
ด้วย
เออ
เอ้ย
นั่นไง
ภารกิจของเรานะครับผมคือการหาเพชรให้เจอนะทุกคนนะ
ครับเนี่ย
ไปที่หาเพชรกันไปนรกแล้วก็หาหมู่บ้านด้วยไหมพี่เอ้ยแต่หาหมู่บ้านเราต้อง
ใช่ไม่มีใครลงเลวอ่ะ
เฮ้ยใครลง
หาหมู่บ้านเราต้องทำลาย
ใครลงเอ็กเลปะเนี่ย
world border ก่อนนะพี่นะ world border ต้องเซตก่อนเซตเท่าไหร่วะ
แล้ว border ทำไง
เซต5,000แล้วกันนะ ก็คือ world border คือตอนนี้เรามีพิกัดอยู่ทั้งหมด 5,000 แล้ว border มันก็จะไม่กินเราเราสามารถวิ่งไปที่ไหนก็ได้พี่เอ้ยต่อไปถึงเวลาเริ่มมาแล้วแต่ว่าระวังนั่นด้วยนะระวังว่าเราจะถูกแรงโน้มถ่วงกัด
เริ่มไปเลย
ถูกอะไร
กลืนเข้าไป
เฮ้ยไม่เคยกลัวไม่เคยกลัวพี่อยู่ใต้ต้นไม้
พี่แฟม
ชิว
ตอนนี้ผมอยู่เหมืองแล้วบอก
พี่แฟม พี่แฟม
เฮ้ย
เลย
พี่แฟม
มอดยามอดยา
พี่
มอดยา
เฮ้ยผมว่าเกมนี่ดีกว่าเกม
ใจเย็น เรา
Blue
พวกเดียวกันถ้าเราไม่ช่วยกันอ่ะ
คีทอรี่ฟอร์ดีกว่า ใครจะช่วยเรา
ใครจะช่วยเรา
เอ้ยผมว่าเราเปลี่ยนไหมเราเปลี่ยนแค่ว่าหาแค่เพชรกันแล้วก็หาหมู่บ้านไหมสองอย่างพอ
เออ
เออไป
หมู่บ้านเหรอ
หมู่บ้านแม่เนี่ย
นั่นแหละ
เคยได้เลย
หมู่บ้าน NPC ไง
หาเพชรก่อนตอนนี้
เดี๋ยวกูไปเสี่ยงทายเองเพื่อนอย่ากลัวเพื่อน
เออ
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
ได้เลยเพื่อน
ว้าว
แต่ว่าแรงโน้มถ่วงมันสุ่มนะเว้ย
ฮะ
ใช่เราต้องช่วยกัน
มันสุ่มเกิด
อ้าวตายแล้ว
แล้วถ้าเกิดตายของตกนะปื้มนะ
ไม่เป็นไรเพื่อนกู
แล้วเกิดใหม่ไหมอ่ะเกิดใหม่ไหม
เกิดใหม่พี่เกิดใหม่เกิดใหม่แต่ตายของตกพี่ว่าเราควรจะ
เกิดเกิดเกิด
หาอะไรดีๆในชีวิตไหมพี่
อะไรอย่างเช่น
อย่างเช่นการขุดเหมือง
แต่พี่กดเหมืองอย่างนี้นี่ไง
เฮ้ยดีแล้วพี่ดีแล้วพี่
ใช่ใช่ใช่
เราต้องไปหาเมืองดีกว่าไหมไปหาเมืองใหญ่ๆดีกว่า
หาเหมืองใหญ่ดีกว่าพี่นะเฮ้ยพี่แฟมโอ้
ไปข้างล่างมันไปลุย
เฮ้ย
โหพี่
อ้าวอ้าวไม่ไม่
ไม่แฟมไม่แฟ
ลาก่อน
ม
ใช่วะ
ทุกคนเราไม่น่าถึงน้ำเราจะโอ้
เฮ้ย
ไม่เจออะ
ไม่
ไม่พี่แฟม
อะไร
ไม
เออ่ ลาก่อย
พี่แฟมตายไปแล้วทุกคนนะ
ไอพี่อยู่หมู่บ้านพี่อยู่หมู่บ้านแล้ว
อะไรนะ
ฮัลโหลม่อน
ไม่น่า
พิกัด
พี่เจอหมู่บ้าน
เลย
หมู่บ้าน
แล้ว
ฮะ
อ้าวใช่เหรอ
เอ้า
เออ
อยู่ไหนอะพี่เฟรม
เอออยู
พี่แฟม่เจอหมู่บ้านแล้วเหรอ
ใช่พี่เกิ
เออ
อ้าว
ดอยู่หมู่บ้านไง
โอ้ง่ายเกิน
เฮ้ย
ขอพิกัดหน่อยพี่
พี่อยู่ 68แล้วก็ลบ100ไอ้280
ทำไมเวลาพี่เฟรมมันดวงดีมันจะดวงดีไงวะเฮ้ย
เฮ้ยนี่แหละแน่นอน
ไม่เป็นไรทำเรามีภารกิจหาเพชรต่ออีกนะ
เออเดี๋ยวเอาโอเค
ไปทุกคน
เออ
ปล่อยหน้าที่พี่แฟร์ผมก็เจอหมู่บ้านแล้วพี่ผมเจอเหมือนกันนะอยู่ข้างหน้าเลย
เอาไหนน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ
เอา เอ้ยพี่แฟมที่พี่เฮาดิ
ฮะ
เนี่ยพี่ไม่ต้องไปหมู่บ้านแล้วพี่มาอยู่กับผมแล้วกันนะพี่นะ พี่
อืม
ข้างหน้าก็มีหมู่บ้านพี่เฟรมดูดิข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า เนี่ย
ไหนไหนไหน
เฟรมวิ่งมาพี่เฟรมวิ่งมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่นี่
ไหนอะเอาม่อนน่ะไปไหน
ข้างหน้า เอ้า พี่ตรงนี้
เอา
พี่วิ่งตามผมมาเร็วผมปล่อย
ไหนโอ้เราจะจบคลิปภายใน5 นาที
เลยปล่อยพี่เฟรมไปคนเดียวนะฮะถ้าเกิดผมไปด้วยผมว่า
เออ
5
น่าจะตาย
4
จริงๆอยากเจอเหมืองมากกว่านะเว้ยมันจะดูแบบนั่นมากกว่าอะไร
เจอแล้วเจอเหมืองแล้ว
อะไร
เจอเพชรแล้วใช่ไหม
เพื่อ
ไม่เชิงเหมืองอ่ะมันเป็นเลวีนเปล่า
เออเลยวินจัดเลยต้องค้นหา
เฮ้ย จัดเลยเพิ่มลงเลยเพื่อนลงเลย
ค้นหาต้องค้นหา
ไอ้เหี้ยเจอ creeper
สุดยอดเลย
พี่ว่ามันจะตายก่อนไหม
ไอ้คุณอย่าหยาบคายดิคุณปลื้ม
อ้าว
เอ้ย
เออโ
ไม่เป็นไรพี่คือ
ไอ้
ห
คำหยาบได้แต่แบบคำหยาบขอแค่อุทานนะไม่ใช่แบบด่ากันแบบหยาบๆอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้
โอ
เออใช่
นะ
้ไอ้นั่นไอ้นี่ไอ้โน่นอะไรอย่าง
ใช่
เออแต่อุทาน
เงี้ยเหรอ
เออ
เฉยได้เฉยแม่
เออ
ผมไม่เห็นเหล็กเลยอ่ะ
ไม่งั้นแบบ งั้นคลิปมันจะดูไม่เรียวพี่เราจะไม่
โอ้
ทิ้งความเป็นตัวตนของเราเพื่อให้เด็กๆดีดูกันเฮ้ยเพิ่มอยู่ในเหมืองนี่ว่ะ
เจอ พี่น่าจะรอดพี่น่าจะรอดโอเครอดอยู่
อยู่ในเลวีน
เฮ้ย
รอดไหมโอเคพี่รอดว่ะ
พี่เฟรมรอดว่ะทุกคน รอดได้ไงวะพี่
พี่น่าจะรอดพี่น่าจะรอด
ไอ้เหี้ยมันคนลอยได้อ่ะ
โอ้วัว
ตุ้ม
ตายแน่หวังไอ้หวังตายแน่
ก็ลอย โอ้ปลาบึกก็ลอย
พี่เฟรมรอดได้ไงวะ
เฮ้ยปลาหมึกลอย
โอ้โห เฮ้ย
ผมอยากเจอเหล็กเร็วๆจังเลยครับ
NPC ก็ลอย
เฮ้ย
แมวก็ลอย
เอาดี
ว้า
นั่นนะครับ
อ้าวไหนพี่รอดไง
พี่เฟรมตายไปแล้ว
เอา
พี่ไม่น่าจากเราไปเร็วเลยพี่เฮ้ย
ม่อน ม่อนพี่กลับมาเหมือนเดิม
เอา
ม่อนเมื่อกี้พี่ฟู
ถึ
item เลยม่อนเลย
งเวลาต้องแยกย้ายกันแล้วพี่
โห
เฮ้ยแปลว่าเรา
เฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคนดูนี่นะทุกคน
อะไร
อะไรพี่
อ้าวไม่ขึ้นเหรอ
อะไรอะอะไรพี่เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
พี่เฟรมเจอเพชรแล้ว
โอเคครับผมก็
เฮ้ย
EP นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้
พี่เฟรมเจอเพชรแล้วเย่เออเราต้อง
เย้
นะครับผม
ไปนรกด้วยโอ้โหลืม
เฮ้ยพี่ตอนแรกเราคุยว่าเราตัดนรกทิ้งไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เออโอเคครับโอเคเอาไว้เจอกัน
ตัดตอนนี้มันเร็วเกินไปไง
เฮ้ยมันเร็วไปพ่อทำดีใจเย็น
EP หน้าครับผม
เออมันเร็วไปมันอ่อนน่ะมัน
ใจเย็นใจเย็นมันเร็วไปเออ
อ๋อเหรอ
บังเอิญเจออ่ะเออ
เฮ้ยพี่เฟรมผมว่านะเว้ยเราควรที่จะมาอยู่รวมกันแล้วก็ลองแบบว่าเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายดีกว่าพี่นะ เราจะลอง
โอเค
ยืมไปหน่อย
โอ
ภารกิจเอ้ย้เพิ่มกูเป็นภารกิจให้มึงว่ะเพื่อน
ภารกิจเลยเพื่อน
ไปหาวิ่งไปหมู่บ้านนั้นเว้ยถ้าเกิดไปหมู่บ้านนั้นแล้วมึงยังรอดอยู่ไม่ว่าเราทำภารกิจสำเร็จ
เป็นไร
เฮ้ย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 เรามาแข่งกันปะ
อะไร
เออ
หลังจากที่มันรีการนั่นไปแต่ละรอบอ่ะแล้วให้ทุกคนอยู่จุดเนี้ยใครวิ่งไปอยู่นั่นแล้วรอด
เฮ้ยไม่ทันละอะไรของคุณ
อะไรของคุณ
อะไรวะ
อะไรของคุณไป
อะไรของคุณ
ไม่
เฟียไปดีกว่าพี่ไป
ใคร
ไป
ไปดีกว่า
วิ่งแล้วไปโดนไอ้จุดนั่นอ่ะมันเหมือนวิ่งเปรี้ยวอ่ะแล้วพอใครวิ่งมาถึงอ่ะก็
โอ้วิ่งเปรี้ยว
มันไม่ได้วิ่งเบียวมันคือ
โดนทำโทษ
วิ่งเข็มได้ปะ
วิ่งสุ่ม
วิ่งเข็มได้ปะ
เออ
ไอ้ผมวิ่งหวานด้วยพี่
เออว่ะเฮ้ยผมวิ่งเผ็ดแล้วกัน
เฮ้ยทำคิดว่า เราตายกันไม่ทำอยู่เนี่ยไม่น่า
โอเค
ฮะ
ตายหรอกเนาะ
ไป
รอดอยู่แล้วสบายมากไม่มี
เออ เอ้ยทำไมตรงนี้
เฮ้ยมันลองทำอย่างนี้ดีกว่ามันลองทำอย่างนี้ดีกว่าทำแบบ
ไม่มีใครสู้ผมได้แล้ว
ไอเนี้ยขุดหานี่มาดิ
อุ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยพี่
หาอะไรนะ
อะไร
เฟรมเข้าไปเข้าไปเข้าไป
เออใจเย็นโอ้
เฮ้ยคุณเปิ้ลคุณทำอะไรนะ
ไหนอะ ทำอะไรเพิ่ม
เออ
เฮ้ย
เอา
เอ้าตายเฉย
พี่เราอยู่แถวภูเขาทะเลทรายพี่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยเนี่ยไม่มีคนรอดแล้วน่ะ
เอ้าเกิดอยู่หมู่บ้านอีกหนึ่ง
คนหนึ่งอ่ะ ตายแล้วนะหนึ่งตัว
หมู่บ้านอ่ะ
ไอ้
เออนั่นแหละ
ทำไม ทุกคนเจอหมู่บ้าน
TP มันมา TP มันมาม่อน TP มันมา
ได้แล้วนึงปึ๊บ
เรามีกิจกรรมให้ทุกคนเล่นนะครับทุกคน
กิจกรรมครั้งนี้นะครับผมคือว่า
อะไรเหรอ
เราต้องหาทางเอาตัวรอดให้ได้นะครับผมใจ
ไม่ใช่ไม่
เอ้ยเรา
เฮ้ยรอด
ไม่
รอด
อยู่ว่ะรอดอยู่
โอ้สายบินไปแล้วพี่สายบินไปแล้ว
เรารอดเรารอดพี่เรารอดเย้
อุ้ย
เฮ้ยเรา
ยอดเลยยอดเลย
เหี้ย
รอดใครและใครไม่รอดอ่ะ
เอ้ย
น่าจะมีคนหนึ่ง
เฮ้ย
ลา
อ้
เฮ้ย
ก่อน
าวอ้าว
ไอ้เฟรม
ลาก่อน
พี่หันไปทางนู้นดิปลาหมึกพี่ปลาหมึกบิน
ไหนวะ
ไหนไหน
นั่นข้างหลังข้างหลังนู่น
โอ้
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
ดูทรายดิ ดูทรายดิโอ้โหมันโอ้โหเดี๋ยวพี่เจ็บหนักพี่เจ็บหนักพี่ไปละ
โอ้ยปลาหมึกไม่ปลาหมึก โอ้โอ้โอ้ปลาหมึก
ไป
ถามอย่าตีพี่ถามอย่าตีพี่พี่ตายแล้ว
นั่นทุกคนนะเอือ
อ้าวใช่เหรอ
ไอพี่ผมเห็นปลาลอยได้วะเมื่อกี้เอา
ลาก่อน
อ้าว
โอ้ย
เอ้า
เอือ
อะไร
อ้าว
<laughs> ตาย
ทำตายตอนนั้นตาเก็บของครับผม
เฮ้ย พี่กิจกรรมเนี่ยนะมันส่งเสริมความเป็นลูกผู้ชายกับพวกเรามากเลยนะจริงๆ
ใช่นี่แหละถ้าเราบินขึ้นไปปุ๊บเราต้องตกโดนน้ำให้ได้
ใช่แล้วใช่แล้ว
เออ
เออใช่ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง
ส่งเสริมความเป็น ในกิจกรรมส่งเสริมความเป็นลูกผู้ชายพี่ว่าไอ้ไทม์จะรอดบอกว่าเล่นอย่างเงี้ย
เอาหายไปหนึ่ง
โอ้ผมบอกเลยว่าผมรอดแน่นอน
เฮ้ย
อ้าว
เอาไอ้ไทม์อ่ะ
อ้าว
ไอ้ดึงไอ้ท้ามาดึง
เออไอ้ไทม์เรียมนี่
ดึงเอ้ยไอ้วิ่งกระเด็นไกลเลย
อะไรกันครับเนี่ย
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยใครจะรอดใครจะรอดใครจะอยู่ใครจะไป
เฮ้ยกิจกรรมส่งเสริมความเป็นลูกผู้ชาย
เฮ้ย เรารอดเรารอดบอกเลย
เอาว่ะใครเป็นลูกผู้ชายของจริง
เออใครเป็นลูกผู้ชายตัวจริง หลอดเท่หลอดเท่
เราต้องลงตรงนี้ได้เราต้องลงตรงนี้ได้
ไอพี่ดูนู้นดิพี่ผมเห็นแมวบินวะพี่มองนู้น
ฮะ เฮ้ยโกเลม
ไป
ไม่
อ้าว
รอดเว้ยรอดเว้ยเป็นไงล่ะครับท่านผู้ชมไอ้พวกกระจอก
พี่เสียงมันเปลี่ยนเลยเว้ย
เฮ้ยโถ่
อะไรวะเนี่ยกิจกรรมลูกผู้ชายแล้วนี่เราไม่ใช่ลูกผู้ชายเลยเนี่ยบอล
เป็นไงครับ เป็นไงครับไอ้พวกตุ๊ด
เดี๋ยวทำไมเราถึงแพ้กันวะพี่
เอ้ยอีกรอบอีกรอบนี้อีกรอบ
อ่ะรอมารอดไป
เออ ไป
โอเค
เออรอ
กิจกรรมโชว์ความหล่อเท่หล่อเท่ใน
เฮ้ย
เฮ้ย
ตัวเรา
โอ้ไม่เอาดิไม่โกง
พอแล้วอันเดียวพอโอ้โหปิดด้วยโอ้โกง
เฮ้ย
เออโอ้เราอ่ะ
เฮ้ยมา
เอ้ย
เฮ้ย
แล้วมาแล้ว
เฮ้ย
ไม่
ไอพี่ไอ้ปื้ม
เฮ้ยทำไมปื้มไม่ลอยอ่ะปื้มไม่ลอยดูดิ
เอาไอ้ปื้มไม่ลอยปื้มไม่ลอยดูดิ
เฮ้ยใช่เหรอ
เฮ้ยไอ้ปื้มไม่ลอยจริง
เฮ้ย
ผมมันเป็นพระเจ้าครับ
โอ
เฮ้ย้
โอ้จบแล้วโอ
เอ้ย
ทำไม
มัน
เค
แล้วพี่ทำไมปื้มไม่ลอยอ่ะ
โกงแน่เลย
เฮ้ยดูบล็อกดิดูบล็อกเลย
เฮ้ยแล้วทำไมปื้มไม่ลอยวะมาทุกคนครับเดี๋ยววันนี้นะครับ
จัดไป
พร้อมแบกที่เป็นนิรันดร์เราจะยืนอยู่กลางทะเลทราย
เอาอีกยิวบิดอีกยิวเอายัง
เอาค้างแล้ว
ยัง
เอาค้างเฉย
เราจะยืนอยู่กลางทะเลทรายกันนะทุกคน
อ๋อโอเค
เดี๋ยวเราจะดูว่าทะเลทรายจะเป็นยังไงนะครับนะสำหรับในเกมนี้
เอ้ย แล้วเราต้องหลุดมาตรงนี้ให้ได้
เราดูตรงนี้ให้ได้ว่า
เราลองโยนนะนี่เลยโยนพวกหญ้าพวกอะไรเงี้ยมันจะลอยได้ด้วย
ใช่พี่รู้ว่าตอนแรกผมเห็นปลา
เออใช่
สุดยอดเลย
ลอยด้วยพี่
นี่นี่นี่เรา
บอลลอย
แล้วปลาก็หยุด
ต้องลงมาตรงนี้นี่
ดูดิเราจะรอดูว่ามันจะแหลกขนาดไหน
พี่คิดดูด้วยเต้เซฟเยนทดลองเลยพี่ทำไมพี่มาทดลองไม่ได้อ่ะ
เราต้อง
เออ
ทดลองดูน้องๆครับก็ดูไว้นะครับผม
จังหวะนี้
ดูด้วยไอ้สองตัวนั้นอ่ะคอมมันจะพังวันนี้
ว้าวมันจะเกิดอะไรขึ้นนะระหว่างทรายที่ลอยได้แล้วก็เราที่ลอยได้
โอ้ยผมเฉยๆผมเฉยๆบอกเลย
แล้วก็ CPU ของเรานะครับ
ทรายทรายทรายอะผมยังเดินได้เออ
ไอพี่ผมอยากเห็นกระบองเพชรป่ะว่ากระบองเพชรมันจะเป็นยังไงถ้าเกิดทรายมันลอยเฮ้ยคุณเปิ้ลคุณอย่าไปพังกระบองเพชรเล่นดิเอ้ย
เดินได้ปกติ
เออโอ้เราจะดูอ่ะ
คุณเนี่ย เมสมัคคารุ
อยู่นี่อยู่นี่
เราดื้อ
เดี๋ยวโดน
เราดื้อคุณปื้ม
เราดื้อปึ๊บนายดื้อเพื่อนรักนะ
โอ้ ผมอยากคอมฟังแล้วเอ้ยคอมพังแล้ว
คมพังคมพัง
คอมฟัง
ผมฟัง
อะไรคอมฟังวะคุณเดี๋ยวนี้คอมมีหูด้วยเนี่ย
ผม <laughs>
เฮ้ยพี่แบม
เดี๋ยวนี้มีบลูทูธ
เหี้ย
<laughs> ตาย
มีคนตาย
โอ
มีคน้ตาย
เปิบเอ
มีคน้ตาย
ย
ไม่ไอ้น้ำปื้ม
เฮ้ยอะไร
เปิบ
แล้ว
ตกใจตกใจ
อะไรของมึงเนี่ย
มันไม่สักทีวะ
ไอพี่ด้วยปื้มมาตีผมไม่ปื้มมาตีผมพี่
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย
อะไรกันครับเนี่ย
ไม่พี่ไม่เอา
เฮ้ยโอ้ยค้าง
เออ
ค้าง
ไม
แบงค์ว้าว
่
โอ้โหยโอ้โหย
โอ้กูตายก่อนโชคดีกูตายก่อน
โอ้
respawn respawn อย่าอยู่ใกล้พวกมันอย่าอยู่ใกล้พวกมันแล้วว่าทำเกิดอะไรขึ้น
พี่หลุดมาใต้ดินแล้วเนี่ย
ผมไม่ลอย <laughs> ผมยังวางน้ำได้อยู่เลยผมไม่แหลก
ทุกคนครับ
คอมกูจะลอยแล้วไอ้เหี้ย
ไม่
เราเจอแหลกโชว์นิรันดร์แล้วทุก
โอ้
ไม่คอมพี่ร้องแล้ว
คน พี่เฟรมผมเห็นทรายมันบินได้ไหมพี่แต่ว่าผมเห็นทรายกำลังจะหล่นทับเราพี่
เออ ใช่ ไม่
รอหนึ่งรอ
โอ้ยแหลก
สัก20 วินะครับให้ทรายมันหล่นมาทับเราเนี่ย
เราก็ไม่ลอยทั้งหมดเลย
ตัวรู้สึกตัวเราจะไม่ลอยเว้ยแต่ว่าทรายจะลอยดูดิโอ้
เออ
กูไม่ไหวแล้ว
โหพี่ดูทรายลอย เหมือนเรากำลังยกแผ่นดินอยู่เลยพี่
ลองก้ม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  ลองก้มก็เหมือนเดิม
เฮ้ยเหมือนเรากำลังยกแผ่นดินอยู่เลยว่ะพี่เฟรม
ผมไปอยู่ใต้ลาวาดีกว่าพี่
ใช่ใช่
ผมไม่ไปอยู่ใต้ลาวาแล้วผมไม่
โอ้ย
โอ้โอ้
ตายแน่นอน
มันเริ่มตกแล้วมันเริ่มตกแล้วใช่เปล่า
มันตกมาเอ้าตกอะไรพี่ผมเห็นมันลอยเอ้าหรือผมเห็นมันตกด้วยแล้วผมก็เห็นมันลอยใหม่คือมันจะเอาอะไรของมันเนี่ย
เอาเหรอ เออ อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
บอกแล้วอย่ายืนกลางทราย
เอาแล้วทุกคนเอาแล้ว
นะทุกคน
<laughs> พี่ว่านะคอมแลกเนี่ยน่าจะประมาณ20นาที
<laughs> คุณเคยเป็นเจ้าของเซิร์ฟที่กระโปงที่สุดในเซิร์ฟในประเทศไทยทำไมคุณไม่เคยจะบอกว่ามันจะเกิดอะไรอย่างนี้ขึ้นนะคุณสเปิร์ม
เหี้ยอะไรกูขยับเหี้ย
โอ้ย
เฮ้ยมันหลบมาแล้วพี่มันตกมาแล้วพี่มันตกมาแล้วพี่
อะไรไม่ได้
ไหนไหนไหนเฮ้ย
โอ้ย
เออจริงด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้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 
ไม่
โอ้
โอ้ยติดกำแพงตาย
เฮ้ย อะไรอ่ะทำไมมีคนตายด้วยอ่ะ
เมื่อกี้พี่เฟรมจะต่อขึ้นมา
โอ้ย
<laughs> สายอุดทำพี่เฟรมต่อ
เออ
พี่โดนบี้โอ้โหตายเลย
มันมีตอนหนึ่งเว้ยที่พี่เฟรมเขาจะตกถึงพื้นแล้วเขาจะรอดเว้ยแต่กูตีเขาตกไป
เออ
แย่เลย
คือน่าสงสารเลยเฟรม
มันแย่มาก มันแย่มาก
โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกคนดูมากเลยนะครับผมเป็นไงบ้างครับถ้าเกิดสมมติว่าแรงโน้มถ่วงเปลี่ยนไปตลอดนะครับผมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับในเกม
ใช่ครับผม
Minecraft ก็แปลกๆหน่อยนะฮะ
ผมก็คือที่
นะ
ใช่
หนึ่งครับผมนะ
ถ้าใครอยากเล่นนะครับผมนะก็อย่าไปอยู่ตรงทะเลทรายนะครับผมทำให้เราแหลกมาก
เออ
ใช่ครับโอเคงั้นเดี๋ยวคลิปนี้เราจบไปแค่นี้ก่อนนะพี่นะ
มากถึงมากที่สุด ใช่แล้วครับ
แค่สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปละบาย
บ๊ายบายครับผม
ฝากติดตามช่องผมด้วย
กดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยนะแม่
เออใช่ ใช่ครับผม
บายครับ